การ์ตูน Lovely Sakura ตอนกุหลาบสีเลือด อี พี ที่สิบสี่
น่าแปลกอยู่นะ อยู่ๆจิตแพทย์นัตสึเมะก็มาหาหนูมิโฮะซะอย่างนั้น วันนี้คงจะง่วงเต็มฟัด ไม่ยอมนอนเพราะกังวลเรื่องพี่สาวมาหลายคืนนี่ ปล่อยให้พักผ่อนก็แล้วกัน
อุตาเป็นโอกาสที่ง่ายเลยนี่นะ
ในรัตติกาลที่เงียบงันฉันเดินผ่านโลกที่ไร้แสงไฟ ไม่เคยคิดรำคาญใครแค่เฝ้ารักในทางที่เงียบสงบ ลึกในกายฉันไม่เคยไหลจากเธอไม่เคยพรากชีวิตจากใครเลย ความมืดนี้คือบ้านของฉันแต่มันกลับเป็นคำสาปที่หลีกไม่พ้น พวกเขาเรียกฉันว่าสู่ร้ายแต่หัวใจฉันมีเพียงรักและความหมายนับว่าตามฉันมาด้วยความแค้นแต่ฉันไม่ต้องการให้เลือดใครหลั่งอีกเลย
ไซกะทำไมเงียบไปอ่ะในไดอารี่นั่นมีอะไรอยู่กันแน่ แปลกใช่ไหมคุณหนูอากาเมะไม่อยู่บ้านนี่นาแล้วเสียงใครสสวยแล้วมีคนกำลังจะเข้ามา แทนที่จะใช้พลังออกไปเลยฉันว่าเธอสนุกมากไปแล้วนะไซกะ ก็นิดหน่อยนะ ตกลงว่าข้อมูลในไดอารี่นั่นคืออะไร ไหนไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างหรอกนะ หาเอาเป็นว่าเดี๋ยวถึงเวลาฉันก็จะบอกเอง ตอนเนี้ยรีบไปจากที่นี่ก่อนขืนอยู่นานอีกนิดอาจจะซวยหนักได้นะ ว่าไงล่ะที่เนี่ยที่พักฉันเป็น safe zone แล้วไหมตกลงว่าบอกได้หรือยัง เฮ้ยมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นหรอกนะ ไม่มีทางถ้าไม่สำคัญเธอจะลงทุนไปบุกบ้านเขาขนาดนั้นเพื่ออะไรกัน เอ่มคืองี้นะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของอากาเมะโอเคไหม งั้นตอบคำถามนี้แล้วกันแล้วเธอจะทำยังไงต่อ ก็ใช้เรื่องนี้ไปหาช่องในการเจรจาสิเดี๋ยวต้องเตรียมตัวแล้วเนี่ย เดี๋ยวฉันขอไปเปลี่ยนชุดที่มันทะมัดทะแมงกว่านี้ก่อนแล้วกันกลับมาหวังว่าจะได้คำตอบสักทีนะ ว่าไงไซกะ แล้วนั่นมองอะไรอยู่ เปล่านี่แค่ไม่คิดว่านายจะเป็นคนระเบียบเรียบร้อย เห็นข้าวของจัดดีมากแน่ คงจะได้เลิกงามยามดีแล้วนะ บอกมาสิ เอ้า เงียบซะอีก ให้ตายสิ เธอนี่มัน <laughs> ฉันจะใบ้ให้ก็ได้ มันเกี่ยวข้องกับแฟนคลับอากาเมะ ที่แน่ๆไม่ใช่เรื่องดีด้วย แฟนคลับ เยนั่นไม่ได้มีปมเกลียดผู้ชายเพราะครอบครัว แต่เป็นเพราะคนที่คลั่งเธอมากเกินไปน่ะ
La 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 la. Tis the season to be jolly.
ขอบคุณนะทุกคน
อากาเมะซัง
ว้าว อิงลิช วันนี้เธอน่ารักมากๆเลยนะ ขอบคุณค่ะ คุณอากาเมะ ทุกอย่างก็เพื่อคุณ อิงลิช โชโกะ เธอสองคนสนิทกับ ไอ้ผู้ชายที่ชื่อพาริสอะไรนั่น หมอนั่นเป็นคนยังไงเหรอ อ๋อ พี่ชายฉันเหรอคะ อ่อนโยนใจดี ถึงแม้จะน่ารำคาญไปบ้างค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณอากาเมะ เขาไม่ใช่คนเลวร้าย ทำไมถึงมีแต่คำชมไปได้ ท่านอากาเมะคะ แย่แล้วล่ะค่ะ มีผู้ชายกับผู้หญิงคู่หนึ่งบุกมาด้านหน้าค่ะ ฟังให้ดี สาวๆของฉัน เล่นงานมันซะ อย่าให้เหลือ
พลังเธอทำให้ทรุดล้มไปได้ก็จริง แต่ไม่อยากทำรุนแรงเลย ในเมื่อพวกเขาก็ลุกขึ้นมาอีก ยายอากาเมะนั่นก็คงจะรู้แหละว่านายไม่กล้าลงมือรุนแรง ถึงได้ทำแบบนี้ยังไงล่ะ ไซกะ อันนี้ถามอย่างจริงจัง ถามอย่างซีเรียสเลยนะ เธอช่วยถ่วงเวลาเอาไว้สักนิดก่อนได้ไหม ได้สิ แต่ถ้านายหายไป ปล่อยให้ฉันตายคนเดียวแล้วก็ ฉันจะตามหลอกหลอนนายเชียวล่ะ โอ้โหเฮ ไปอย่างกับเดอะแฟลชกระจกกระเจิกแตกหมดแล้วมั้ง
ไอ้หมอนั่นจะเข้ามาถึงแล้วสินะ ไม่เป็นไร ฉันจะเตรียมการต้อนรับมันอย่างดีเอง
อิงลิช โชโกะ อยู่นี่เอง โทษทีนะ ไม่อยากทำแบบนี้ แต่ช่วยสลบไปก่อน
หน่อยแก ใช้ความเป็นแวมไพร์ของตัวเองให้เป็นประโยชน์สินะ
เอาล่ะ ไปเจรจากับหล่อนให้รู้เรื่องซะ ไม่ต้องห่วงข้างนอก ฉันจัดการต่อให้
จะบ้าตาย ฉันไม่คิดเลย ว่าต้องมาติดอยู่กับผู้ชายสองต่อสองในที่มืดแคบๆแบบเนี้ย
อากาเมะ ฟังนะ ผมพอจะรู้มาอยู่บ้าง ที่คุณเกลียดผู้ชาย มันเกี่ยวกับแฟนคลับสินะ ระบายหรือเล่ามันออกมาจะได้ไหม
ไม่ วันๆผู้ชายก็คิดแต่เรื่องอย่างว่า นายก็คงไม่ต่างกัน
อากาเมะใจเย็นลงนะใจเย็นลงอย่าเพิ่งเหมารวมแบบนั้นผู้ชายไม่ได้เหมือนกันหมดคนที่ให้เกียรติผู้หญิงรักครอบครัวรักภรรยามันยังมีอยู่จริงบนโลกนี้นะ
อย่ามาทำเป็นพูดให้ดูดีหน่อยเลยนายก็พูดเพื่อหลอกล่อฉัน
ไม่เลยที่ผมบอกว่ามีอยู่จริงอย่างน้อยก็พ่อผมคนนึงล่ะที่แทบตายแทนแม่ผมได้อะวางอคติลงก่อนอากาเมะ
ฉัน ฉันก็เป็นแค่เด็กผู้หญิงที่มีความฝันอยากจะเป็นไอดอล ฉันชอบเด็กผู้หญิงน่ารักน่ารักที่ขึ้นไปยืนเต้นบนเวทีแล้วก็มีเหล่าโอตาคอยเชียร์ แต่พอแฟนคลับผู้ชายเริ่มมากขึ้นฉันเริ่มรู้สึกขยะแขยงพวกเขา โปรดิวเซอร์ชีกอคนหนึ่งพยายาม ดี เอ็ม ติดต่อฉันมา เขามีข้อแลกเปลี่ยนเขาสามารถทำให้ฉันดังเป็นพลุเปรี้ยงได้แต่แลกกับ การนอนกับเขาอะ แล้วพอฉันไม่ตกลงมันก็ปล่อยข่าวบ้าๆว่าฉันสัมสอนปาร์ตี้ยาไอ ทั้งที่คนในข่าวแน่น่ะมันไม่ใช่ฉัน ไหนจะแฟนคลับผู้ชายที่คอยตาม stalker ฉัน มันดูถูกฉันว่าในเมื่อทำตัวแบบนี้ก็ให้มันสักทีจะเป็นไร ฉันเกลียดมันมันพยายามทำร้ายฉันแต่ผู้จัดการช่วยเอาไว้ คำพูดทิ้งท้ายยายผู้หญิงบ้าเลวฉันไม่น่าเป็นแฟนคลับแกเลย ทุกอย่างที่ฉันมีมันพังทลายในชั่วข้ามคืนฉันก็เลยขึ้นไปบนตึกสูงนายก็น่าจะรู้ว่าฉันขึ้นไปทำอะไรแต่แล้วฉันก็เจอคุณเรน เขาให้พลังที่ทำให้ฉันกลับมาเป็นที่ชื่นชอบเสียงของฉันที่เคยเปล่งไม่ออกมันก็กลับมาอีกครั้ง
เรน ไอหมอนั่นให้พลังคุณงั้นเหรออากาเมะ ผมขอร้องช่วยปิดพลังนั่นชั่วคราวจะได้ไหม ไม่เจ็บปวดหรือไงคนที่ชื่นชอบคุณเขาไม่มีจิตวิญญาณเขาเป็นเหมือนหุ่นเชิด เป็นไงคอตกมาเชียวสำเร็จไหม ไม่ ช่วยไม่ได้แฮะข้ามไปก่อนเหมือนข้อสอบก็แล้วกันไปช่วยเมย์ก่อนเถอะ
ในรัตติกาลที่มืดมนฉันเดินผ่านโลกที่ไร้แสง
เกมซากุระเนี่ยมันทำฉากบู๊ค่อนข้างลำบากนะเนื่องจากว่าถ้าจะทำจริงจังมันต้องตัดต่อด้วยฉากเขียวซึ่งจะเสียเวลาเข้าไปอีกพี่ก็เลยต้องขอทำแบบคร่าวๆแล้วกันนะคะ
ไม่เคยคิดหรือเข้าใครแค่เฝ้ารักในทางที่เงียบสงบ เลือดในกายฉันไม่เคยไว้จากเธอไม่เคยคลาดชีวิตจากใครเลย
แจ้งก่อนไม่มีตอนพิเศษนะคะเนื่องจากมันยาวแล้วนะ อีพี
แต่นี้คือบ้านของฉัน
หน้าน่าจะปิดจ็อบได้แล้วละมั้ง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เปิดการมองเห็นด้วยค่ะส่วน เอฟ ซี ใหม่ไม่อยากพลาด อี พี ถัดไป Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้นะคะแล้วเจอกัน
เขาเรียกฉันว่าสูงร้ายแต่